วันนี้พี่พอลล่าพามาดูสถานที่ผลิตเครื่องสำอางแบรนด์ทูฟาร่าเป็นสถานที่ผลิตของพี่พอลล่าเองนะคะ วันนี้สินค้าหมดนะคะ สบู่มังคุดหมดก็เลยต้องมาผลิตที่สถานที่ผลิตนะน้องๆก็มาดูได้เลยนะคะว่าสถานที่ผลิตเราโอ้ยสะอาดสะอ้านนะอันนี้ มันเป็นอะไรที่พี่พอลล่าบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำให้สินค้าเราปนเปื้อนอะไรเลยนะเพราะว่าสถานที่ผลิตเราสะอาดสะอ้านขบวนการผลิตเราก็ใช้วิธีที่โอ้ยรัดกุมมากมีหมวกคลุมผมมีแมสนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่ายังอยู่ในขบวนการที่เราจะคุยกับ FC ของพี่พอลล่าอยู่นะโอ้ยให้น้องๆเห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดเห็นเขาโอ้ยไม่ใช่เห็นหน้าเห็นตาของเราสองคนก่อนนะคะโอ้ยนี่ก็พี่ลักกี้อันนี้ก็ยายพอลล่าของน้องๆนั่นแหละนะโอเคเราคุยกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะพาเข้าไปดูว่าเรากำลังจะผลิตสบู่มังคุดทูฟาร่าที่ช่วยให้ลดความมันลดสิวบนใบหน้านะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี้เราผลิตและจำหน่ายเองเป็นแบรนด์ของพี่พอลล่าเองนะแบรนด์ทูฟาร่า